วางวางอย่าโยก อย่าโยก
มามามาเฮ้ยทำไมบักอะ
เออฉันมาแคมปิ้งสินะเนี่ย มันต้องมาแคม
ใช่เพื่อน
โอเคมันต้องมาแคมปิ้งสิแล้วเนี่ย
เพื่อนไปไหน
ไม่รู้
นี่จะเป็นหลังเรือสินะ
ได้ไหนฉันจะส่ง
ใช่ เข้าค่ายอะ
เพื่อนมานี่เร็ว
นี่ไง
เราเอาเรือคันนี้กัน คันนี้น่าจะเท่เลย
คนไหนดีอะเพื่อน
คันนี้คันนี้คันนี้
อันนี้นี่
คนไหนกันแน่เนี่ย
เฮ้ยนี่นี่เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้รีบเข้า
โอเค เข้าไปแล้วเพื่อน
เกือบไม่ทัน
ไปเดี๋ยวเพื่อนบ้า
เพราะถ้าเขาไม่ทันเขาเจ๋งไงเขาก็ไม่รอนะ
ไปเดี๋ยวเพื่อน
ไปกันเด้อ
อาจารย์เขาจะไปส่งเรา
มุ่งหน้าสู่สวรรค์กัน
สวรรค์อะไร แกปิ้ง
แคมปิ้งอะไรสินะ
ชื่อว่าเทเลอร์ปาร์ค
เพื่อเธอปาน่ากลัวจัง
ไอเดนเนียลอยู่ไหนอ่ะ
สวัสดีครับคุณแดเนียล
ไอเดนเนียล
สวัสดี ไอ้นี่
ไอเดนอ้วน
โอเคเดี๋ยวแดเนียลทำอะไรต่อดีครับ
คุณแดเนียลคุณมี คุณเนี่ยเดี๋ยวคุณอยากได้คุณอยากได้โปรตีนไหมครับ
ด่าเขาทำไมอ่ะคนนี้กัน
อะไรจะให้โปรตีนเขาเขาจะได้เขาจะได้มีโปรตีนโอ้
เย็นสบายจังเลย บอกให้โปรตีน
ตีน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 
โอเคทำไงดีอ่ะเพื่อน
อ่ะฉันฉันฉันให้โปรตีนเขาไว้
แดนนี่บอกให้พวกเราตามไปอ่ะตามไปเลย
ไหนแดเนียล
เดน
คนไหนแดเนียล
ฉันก็ไม่รู้อ่ะเดน
อ๋อแดเนียลคนนี้ไป
ฉันจำได้อยู่
เดนเนี่ยบอกให้เราตามไป
ฉันมีแผนที่
แดเนียลคนไหนเหรอครับ
ฉันเป็นคนเดียวเลยนะที่มีแผนที่
จริงเหรอ
ใช่
เอาทำไมฉันมีอ่ะ
เพราะว่าฉันเป็นหัวหน้าห้องไง
แล้วทำไมฉันมีอ่ะ
โอ้
เพราะและนายเป็นหัวหน้ารอง
นี่คือที่สวยจังเลยอ่ะคนนี้เขามาเท่มากเลยเนาะ
ฉันจำได้คุณครูบอกว่านายเป็นหัวหน้ารองส่วนฉันครูบอกฉันเป็นหัวหน้าใหญ่
ที่นี่มันสวยดีนะเนี่ยเอางั้นออกก่อน ห้องเราอยู่ห้องน้ำอ่ะโอ้ยห้องน้ำยังไงเดี๋ยว
อ่ะทำไมทุกคนมีแผนที่กันหมดเลย
ฉันก็ไม่มีคนเดียวอ่ะ
ไม่ทุกคนเขาไม่มีกันหมดยกเว้นเราสองคนนะเพื่อน
อ๋อเขาถือกระดาษ
เออมันเป็นกระดาษเปล่า
นี่คือห้องน้ำสินะ
น้ำ
โอ้ห้องน้ำเนี่ยสวยแบบนี้เนี่ยว่าแต่แดเนียลไปไหนอะแดเนียลตามมาดิเลย
ส่วนพวกเรามีแค่ส่วนเราสองคนมีแค่แผนแผนที่ทุกอันเลยทุกที่
โอ้ยติด เฮ้ย
ฉันจอง
จองจองห้องสามเมื่อกี้
ฉันจองห้องสามโอเคฉันจะจองห้องนี้บ้าง
ฉันจองห้องสอง
ฉันจองห้องสามฉันจองฉันจองห้องหนึ่งห้องหนึ่งห้องหนึ่ง
ฉันจองห้องสามก่อนนะเว้ย ฉันจองห้องสามก่อนนะไม่พูดเลย ห้องน้ำดูนอกดูนี่ดีกว่า
ดูกระจกดีกว่ามีอะไรสวยๆไหม
ใช่ตรงนี้สวยดีนะเลยเนี่ย
ใครโลใครไอ้นี่ใครโลไอ้นี่ทำไมมาใส่ผมเลย
โอ้
อะไรอ่ะ
เอ้ย มัน เฮ้ย
ทำไมฉันตายอ่ะ
ทำไมฉันตาย
คนตายโอ้ยคนตายโอ้ยกูกูกูอะไรวะเนี่ย อ๋อเขาเขาแค่บอกว่าเป็นโทษทีเป็นไฟฟ้ามีปัญหาโอ้ยตกใจหมดเลย
แต่
เกิดขึ้นเนี่ย
แต่มีปัญหาอะไรอะเหมือน
เมื่อกี้ทำไมเราเห็นเป็นเลือดอ่ะ
ตาย
ทำไม ฉันเป็นนูบวะเนี่ยในกระจก
นี่เราไม่ถึงผมด้วยอ่ะ
ส่วนในกระจกทำไมผมฉันแหว่งอะ
โอ้เกลียดตัวอะไรเนี่ย เราเรากลับ
แล้วในกระจกทำไมผมฉันแหว่ง
เออช่างมันเถอะกลับบ้านกันเถอะ
โซออสการ์นายเป็นนูบอะ
จริงเหรอตอนไหน
เราเต้กลับบ้านกันฉันกลับคุณไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ ก็นายบอก ให้กลับบ้าน
ตรงนั้นดีกว่าฉันกลับเร็ว
ก็เมื่อกี้นายบอกว่านายเป็นนูบไม่ใช่เหรอ
เราอยากอยู่แคมปิ้งไหมหรือว่าอยากอยู่ตรงเนี้ย
นั้นดีกว่า
เดี๋ยวฉันกลับไปนอน
อยู่แคมปิ้งดีกว่าไหมเพื่อน
ตอนแรกเราอยู่แคมปิ้งนะตอนที่เราเพิ่งมาเราอยู่แคมปิ้งสามคนแต่เพื่อนเป็นอะไรไม่รู้อะเพื่อนตามมาแล้วเพื่อนก็เลือดลดแต่
แต่ฉันมาที่แคมปิ้งแล้วเพื่อน
ใช่อยู่อย่างนี้ไหม ใช่อยู่อย่างนี้ดีกว่า
อันนี้แคมป์ฉันฉันจำได้ฉันจองเอาไว้
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ฉันฉันจองอันที่สองไว้ข้างบนสุดใช่ไหม
ฉันจองคนนี้แล้วกัน
ฉันจำไม่ได้ว่าว่าเราจองเฮ้ยฉันฉันจำได้ละฉันจองไว้ให้นาย
ทำไมนายไม่ตามฉันมาที่นี่อ่ะ
ฉันจองไว้ให้นายสองคนก็คือมันการจองสุ่มอะ
ใช่ไหมอ่ะฉันอาจจะอยู่ในแคมปิ้งก็ได้นะเพื่อน
ไม่รู้เลย
เพื่อนบางทีฉันอาจจะอยู่ในหลุมหมอกก็ได้นะนายอาจจะอยู่แคมปิ้ง
ฉันอยู่เต็นท์
อ้าว
ฉันก็อยู่เต็นท์เหมือนกันงั้นเราเข้าไปดีกันเถอะ
ก็อยู่เต็นท์
อ้าวฉันไม่ได้อยู่เต็นท์ฉันอยู่ตรงนี้ <laughs> ฉันอยู่บ้าน
โหนายขี้โกงอ่ะเรามาร้องเพลงกันเถอะ
คุณออกัสคุณอยู่ไหนหรอ
ตอนแรกทำไมทำไมเมื่อก่อนครูเขาให้ฉัน
ไอ้นี่
อยู่บ้านอ่ะแต่ทำไมตอนเนี้ยเขาให้ฉันอยู่เต็นท์
ฉันนั้นจะร้องเพลง
แต่อยู่เต็นท์ก็สบายดีนะอุ้ย
ฉันจะร้องเพลง We will we will rock you
เดี๋ยวผีก็มาเพื่อน
เด็กก็สินไม่เขาหรอก
rock you
นาย
We will we will rock you
นายเออแต่อากาศก็หนาวเย็นดีนะ
หาเรียนเพื่อนเนาะ เราไม่ตัวไม่ขออีกเรื่องนะ
หนาว เย็นตอนนั้นเราได้อยู่ที่บ้านกันสามคนเลยเนาะ
ใช่ใช่เอ้ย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 ตัวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย
ใช่ นาย
หนีแล้วหนีแล้วติด ฉันติดฉันตายเนี่ย
ฉันมาแล้วเขาบอกอะไร
ดู ไม่ ดู
อะไรอะเพื่อนไม่หนีอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่
อะไรอะเพื่อน นั่น
ฉันจะปิด ฉันจะทุบประตูเลยไม่ปิดนะ
ไม่เป็นไรนะ
ไอ้สองตัวนี้ข้างหลังมา
ไอ้พวกคนที่วิ่งหนีมานี่มันเป็นอะไรกันเนี่ย ใครวะ
ไอ้ผีผี
เมื่อกี้มันมีคนเสื้อขาวอะ
เออมันมาฆ่าเราอ่ะมันมาฆ่าเราอ่ะ
ดำๆอะแต่ชุดโจรแล้วใส่หน้ากากอะ
ฉันกลัวมากเลยฉันเกือบตายอ่ะฉันล้มจริงด้วยอ่ะ
เสื้อขาวอะไรไม่รู้ฉันจะนอนแล้วขอกฟิวขอกฟิว
นอนเหมือนกันแล้วกันเอ้ยฉันกลัวนอนดีกว่า
นั่นใครอ่ะ
อ้าวบอก
ใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้
ไม่มี
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเกิด
นายน่ะดิฉันนอน
อยู่ก็ยิงเราเฉยเลย
เราไม่รู้
นั่นแหละเอาเถอะ
เขาบอกว่า เขาต้องให้น้องน้ำได้ไป
โอเคงั้นนอนแล้วนะเพื่อนเฮ้ยมันกลัวจริงเลยมันก็ดีมันยิงฉันหลายรอบว่าฉันแบบแต่ฉันหนีรอดตายมาเนี่ย
แต่เลือดฉันไม่ลดเลยเพราะว่าฉันอยู่ได้
ฉันเลือดลดแล้วสิตอนนี้นายไม่เห็นฉันยังไงอ่ะ
แต่ว่าฉันหนีมันได้ มันเดี๋ยวฉัน
นายก็ไปบอกคุณแดเนียลดิฉันจะนอนแล้ว
เหรอ
แดเนียลตายแล้วหรือเปล่าแดเนียลไหน
อ้าวแดเนียลช่วยด้วยครับตัวผี
เฮ้ยไอ้กัส ตั้ง
ฮะ เดี๋ยวคอยดีเพื่อนเราตายแน่ๆเลย ต้องรอถึงเช้าใช่ไหมเนี่ยนอนดีกว่าเพื่อนไป ฉันกลัวมากฉันพูดไม่ได้ฉันนอนตรงนี้ก่อนนอนพื้นก่อน
ฉันนอน
แต่ว่าเขาไม่เชื่อเรายังไงก็ไม่รู้อ่ะเพื่อน
ข้างบน แต่ฉันว่าแดเนียลน่าจะไม่เชื่อหรอกเพราะเรื่องไร้สาระอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ไร้สาระนะ
ถึงแล้ว
เฮ้ยฉันกลัวมากเลยตอนเนี้ยฉันเกือบตายอ่ะเฮ้ยเช้าอ่ะเออเช้าแล้วเราออกข้างนอกเถอะ
อืม ไป
เฮ้ยฉันกลัวจังเลยออกไม่ได้หรอก
เอ้า ไม่แรงงัดประตูต่อ
เดี๋ยวโอ้โหเอ้ยไอ้เนี่ยตกใจด้วยผีเดี๋ยวครับเราไปไหนกันดีครับ
ไอ้แดเนียล ผีก็บ้าเลยเพื่อน
เอ๊ะพวกใครตื่น พวกนายหมดที่นี่ได้ไง
หลอกกันทำไมเนี่ยเราต้องรอสินะตอนนี้เรื่องปลาโค้งดีหน่อยไม่งั้นตกน้ำฉันต้องกลับไปที่เดิมสินะ
แล้วแดนนี่บอกว่าตอนนั้นฉันเห็นนะนายปลากัว บล็อกมันนายปลากัวตกน้ำอ่ะตกน้ำ
ใช่ ฉันกากเกินไปอ่ะฉันบอกเลยฉันไม่ดีเลยอ่ะ
อ๋อแล้วนายเปียกหมดเลยอ่ะตัวก็เปียก
ถึงแล้ว
ใช่ฉันต้องกลับไปที่นั่น
รอคุณแดเนียลก่อน
น้ำก็สกปรกด้วย
ฉันถูกส่งกลับไปด้วย
เพื่อนเรารอคุณแดเนียลถึงแล้วมา
เนี่ย
ไปเถอะเราตามหาแดนนี่กันเถอะ
ส่วนนี่คือน้ำ
ไปกัน
เพื่อน
มีคนล้มแล้วก็มาเกิดใหม่
ฉันกลัวมากเลยฉันไม่กล้าลงไปไหนแล้วอ่ะ ไปเถอะทางไหนวะ
แต่ถ้านายผ่านมันจะเป็นมันจะมีแซนด์วิชถาวรให้ฟรีๆนะถ้าเลือดนายลดอ่ะ
มันทางไหนอ่ะ
ฉันไม่
เมื่อกี้มันทางไงไม่ได้ได้มันก็ทาง
แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ย เกือบ
ทางไหนเพื่อนไม่รู้ที่ตรงไหนไม่รู้ไม่รู้ไปเร็วกันเถอะ
โอ้ยยะ ฮึบยะ ฮึบยะ
มีคนกลับมารับพวกเราด้วย เฮ้ย
ฉันได้แซนด์วิชแล้ว
เจอแดนนี่แล้ว
ไม่ได้อะไรเพื่อน
แซนด์วิช
เย้ได้แซนด์วิชมากินแล้ว
ยำเนี่ย นี่ไง นะไอ้รัฐมา
เอานายทำหน่อยนะเพื่อนฉันกลัวมากเลย
โอเคฉันจะสลับร่างชิงสลับร่างละ
อ๋อสลบแล้ว
เอ้า ทำไมมุมมองนายมัน เดี๋ยว มุมนี้ไม่เหมือนกัน เอ้ย ไม่นะ ฉันอยากจะแบ่งให้นายแต่ฉันเปิดกินไปแล้วอ่ะขอโทษด้วยนะ
โถ่ตายแล้วอ่ะ
อืม
ห้องไหน
อันนี้ก็คือกลับไปเอ้ายัดจะกลับไปเหรอกัดไม่ตื่น
เสียดายอ่ะเขาหายไปแล้วอ่ะ
เสียดายอ่ะเขาตกน้ำเขาต้องกลับแล้วใครที่ทำอะไรผิดอาจจะถูกสั่งกลับ
เฮ้ยฝน
เฮ้ยฝนตก
เดี๋ยวไม่มีใครบอก
ฝนตกตรงนี้เนี่ย อีกรอบนึงนะเพื่อนเราเล่นอีกรอบนึง
เดี๋ยวนายเราเดี๋ยวดูนะเพราะว่าเขาจะมีอีกแคมป์ ประมาณกี่ครั้งนะฮะ
อะไรอยู่ว่าไงเพื่อน
โอ้มัน มันมี ห้าสิบแคมป์
ว้าวถูกดีนะเนี่ยเพื่อน
แต่ถ้าเราเล่นอันนี้เสร็จเราก็ต้องทำอีกเราก็ต้อง มันมีห้าสิบครั้งอันนี้เราเล่นอันนี้ เราเล่นแค่รอบที่สองเอง
โอเค
อันนี้กลับมาปะ
แสดงว่าเราเหลืออีกสี่สิบแปดครั้ง
ฉันว่าต้องไปหาฟืนมาให้คุณแดเนียลอ่ะทำไมไม่ทำใส่เสร็จ
ใช่มีขายฟูนะฉันจำได้อยู่
ไม่ มันมี
ใช่เขาซ่อนปืนฉันว่าเดนนี่ ตายแน่เลย
เขา จะไปหาฟืนมา
เก็บไม้พวกเราต้องเก็บไม้
ไปเจอมาแล้ว
ฉันเจอไม้แล้วเอาเพื่อนแย่งไม้อ่ะ
ตอนนั้นเราเล่นที่บ้านกันสามคนเลยใช่ใช่
เอ้ย คืออะไรอ่ะ เจ็บเลย ลองนะ ไม่ช่วยอะไรเลย โอ้ย ฉันโดนยิง ดูแลห้ามเดินผ่าน
อะไร
โอ้สวยละ
เร็วเร็วนะเร็ว
ฉันโดนยิงสองนัดเลยโทษทีด้วย
เฮ้ยทำไมถึงยิงอ่ะเจ็บ
ฉันฉันไม่หาไม้ดีกว่า
อืม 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 ตาย เจ็บตายกินลงท้องก่อน นี่มีมัชเมลโล่อยู่ด้วยใช่ไหม
งำงำงำ
มัชเมลโล่ปิ้งกัน นายจะหยิบมาด้วยใช่ไหม ยำยำ มัชเมลโล่ปิ้งอร่อยจัง
อยู่ในเต็นท์น่าจะปลอดภัยกว่าฉันอยู่กับ
เพื่อนมาเป็นสีฟ้า
ลุงคนนี้
มันไม่มีใครอยู่มันมันไม่แฟร์ แถมไม่มีรูด้วยเต็นท์สีเขียวมีรูสี่ฉันเห็นเนี่ย
อะไร
รูอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนตอนนั้นที่ นายตอนนั้นโดน มันโดนมันโดนปืนยิงมีรูปะ
ใช่แหละ
โอ้โหว่าแล้วไง
ฉันว่าไม่นะฉันตาฝาด
คือว่าทำไมนายไม่กินมันจะตายแล้วน่ะ
เนี่ยกินแล้วเลือดไม่เพิ่มเลยอ่ะดูดิ พูดจริงด้วย
ไป
เลือดเราเพิ่ม เลือดเพิ่มมาหยดเดียว
แล้วก็ขอดูเรื่องหน่อย
แสดงว่าฉันตายแน่ เฮ้ยมีระเบิดในเต็นท์ มา
พักก่อน
อืม
เต้เต้ลงทุกเลยเดี๋ยวเฮียมาเอามาตัดลง
ฉันไม่ไปแล้ว ครูบอกว่ารอพรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้เราก็ต้องเล่นตลอดเลยนะเพื่อน
ฮัลโหล
ไม่ใช่สิเราต้องไปอีก เพื่อนงั้นฉันไปก่อนนะบาย